เราไปดูกันเคสนี้กันบ้างค่ะ เห็นแล้วก็ปวดหัวเลยค่ะ จากด้านหน้าไม่มีอะไรด้านหลังลำใหญ่มาก ที่นี้ไม่ได้ว่าลูกค้าว่าลำไยนะคะ แต่เล่าค่ะ โอ้โหลูกค้าบอกว่าพอผมแบบใส่กรอบนี้แล้วกรอบมันเริ่มเพเยออะไรเงี้ยครับผมก็ไม่รู้จะแก้ไง ผมก็หยอดกาวมันเลยไปครับเนี่ยเท่านั้นแหละครับโอ้โหผมรู้สึกว่า ผมทำอะไรลงไปครับ ผมก็เริ่มปวดหัวกับตัวเองโอ้ยอยากจะปรึกษาซอนิดนึงครับ ว่าผมสามารถที่ทำอะไรกับกรอบพระนี้ได้บ้าง คุณพระพอซอเห็นด้านหลังแล้วครั้งแรกคุณพระคะ คุณพระคะแล้วก็ตะลึงแล้วคุณพระคะคุณพระช่วยช่างช่วยเข้ามาดูหน่อยค่ะว่าเราสามารถที่จะแกะได้ไหมจากที่ดูในคลิปนี้นะคะแล้วค่อยๆแกะจากแผ่นหลังนี้ออกโดยไม่ให้เกิดความฉีกขาดหรือเสียหายนะคะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่อยากจะต้องไปนั่งทำกรอบใหม่เพราะทำกรอบใหม่ก็อาจจะต้องเสียตังค์เพิ่มนะคะดังนั้นวิธีที่สามารถที่จะเยียวยาจิตใจได้ก็คือสามารถซ่อมแซมได้ในบางจุดจุดไหนได้บ้างแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้อย่างละเอียดเลยนี่แหละค่ะที่มาของคำว่าลำไยของซอคือช่างพยายามแกะ มากๆค่ะลูกค้าค่ะเนื่องจากมีกาวที่ถูกหยอดออกไปนะคะซึ่งก็เป็นกาวแบบที่ลูกค้าสามารถหาได้แล้วก็มั่นใจว่ากาวนี้ถ้าฉันหยอดลงไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เพเยออีกแต่ก็นั่นแหละค่ะที่ลูกค้าใช้กาวที่มั่นใจว่าจะไม่เพเยออีกในการที่เราจะต้องแกะเนี่ยนะคะคือมันอาจจะต้องค่อนข้างยากสักนิดนึงดูจากที่ช่างพยายามจะค่อยๆแกะแล้วนะคะเนื่องจากทองเนี่ยเขาก็จะมีความนิ่มอยู่แล้วระดับหนึ่งแม้ว่าทองจะเปอร์เซ็นต์ไม่สูงมากแต่ว่าถ้าแกะพลาดไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเสียหายหรือว่างานของลูกค้าเนี่ยจะทำให้ซอต้องชดใช้ลูกค้านะคะอันนี้ก็ต้องประเมินจากช่างให้ลูกคนได้ทราบก่อนนะคะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบที่หยอดกาวแบบนี้บางเคสก็สามารถซ่อมได้บางเคสที่มีการฉีกขาดมาอยู่แล้วเนี่ยยิ่งซ่อมไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นดูเป็นเคส by เคสไปอันนี้ก็คือขั้นตอนในการที่ช่างลำไยอยู่นะคะคือพยายามแงะแกะนี่คือซอกอเร็วมากนะเพราะเขาใช้เวลาแกะอย่างเดียวนะคะลูกค้าแกะอย่างเดียวปาเข้าไป 15-20 นาทีคือจะต้องแกะอย่างไรโดยที่วัตถุดิบด้านในเนี่ยคือองค์พระที่มันเป็นเนื้อหินหรือเนื้ออะไรซอไม่แน่ใจนะไม่เสียหายและกรอบต้องไม่พังนะคะเราไปดูในความที่ซอกอเร็วแล้วเนี่ยโอ้โหแกะหน้าไม่ได้แกะหลังไม่ได้แงะนู่นแงะนี่ก็ไม่ค่อยออกโอ้โหเหนื่อยมากเลยค่ะนี่ภาคก็เหนื่อยนะคะให้ดูช่างทำเหนื่อยกว่าค่ะลูกค้าค่ะดูจังหวะไฮไลท์จังหวะนี้ที่ช่างพยายามจะเอาจุดนะคะที่อันตรายและเสี่ยงที่สุดออกมาค่ะเป็นจุดที่ว่าโอ๊ยเอาออกยากเหลือเกินไอเป่าก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเสียค่ะเอาค่อยๆแงะเอาแงะออกมาค่อยๆค่ะออกไม่ออกค่ะเอาออกมาแล้วจ้าดูสิคะลูกค้าร่องรอยของกาวนี่ยังติดเป็นคราบอยู่เลยนะจ๊ะมีการเด็นติดเข้ามาในซอกเล็บซอด้วยเบาๆนะคะเนี่ยอย่าหาทำเชียวนะคะใครที่ว่าแผ่นหลังดีดหรืออะไรต่างๆนี่ไม่ควรหยอดกาวงานเข้าชัวร์ๆแล้วไม่ใช่ว่าจะซ่อมได้ทุกคนนะคะลูกค้าค่ะใครอยากรู้เคล็ดลับนะคะว่าซ่อมออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นอย่างไรอย่างแรกเลยต้องไปชุบตัวเรือนก่อนเลยนะคะไม่งั้นซ่อมไม่ได้แน่นอนค่ะด้านหน้าออกมาสีสวยสดใสด้านหลังเป็นยังไงบ้าง เอาให้คะแนนโหวตหน่อยค่ะ10 เต็ม 10ให้เท่าไหร่จ๊ะจากสภาพกาวที่เห็นในวันนั้นสู่สภาพนางฟ้าในวันนี้นี่ก็คืองานแก้ที่พอจะแก้ไขได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะซอมองว่าถือว่าเป็นงานที่ perfect มากฝีมือของช่างของซอนะช่างอื่นซอไม่รู้แต่ช่างซอต้องยอไว้ก่อนจ้าคอนเซ็ปต์ซอ <laughs> นะคะเป็นธรรมดานะคะช่างของซอก็ต้องยอไว้ก่อนให้กำลังใจเขานิดหนึ่งในเคสนี้นะคะก็ผ่านการชุบตัวเรือนก่อนเลยอันดับแรกเขอะและเปิดและเปื้อนนะคะคราบกาวต่างๆให้ดูสวยสดใสและให้ทองนิ่มอัดอะคริลิกใหม่แล้วพับใหม่ให้สวยงามค่ะจบไปแค่หลักร้อยนะคะไม่เกินใบเทาเต็มซ่อมครบจบในที่เดียวที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงปทุมธานีงานซ่อมไม่รับงานเร่งนะจ๊ะ